Ford Everest Titanium แต่งยังไงให้หล่อมาดูกันครับ อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Ford Fun Channel ครับผมฟานวันนี้เรามาอยู่กันที่ Ford พระประแดงครับก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีเป็นอย่างมากเลยครับเป็นเป็นตัวรุ่น Ford Everest Titanium Plus ของเรานั่นเองนะครับก็เป็น Full Option เลยตัวนี้ฟันจะมารีวิวชุดแต่ง VICTOR วี สอง ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูเลยว่าแต่ง Everest Titanium Plus แต่งยังไงให้หล่อนะฮะวันนี้ฟันจะมาไล่ชุดแต่งแบบว่าละเอียดให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับบอกกันเลยว่าเด็ดจริงๆหล่อจริงๆมาพร้อมโปรโมชั่นทิ้งท้ายให้กับคลิปนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าตัวนี้จะมี ค่าตัวเท่าไหร่มีออปชั่นอย่างไรบ้างชุดแต่ง VICTOR วี สอง ตัวนี้จะมีความคุ้มค่าจะมีความสวยแค่ไหนครับไปดูกันครับครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Ford Everest Titanium Plus สี่คูณสองนะครับเปิดตัวในราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเป็นตัว Bi-Turbo ครับมาด้วยเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo ครับให้กำลังแรงม้าที่ สองร้อยสิบ แรงม้าครับแรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับวันนี้ฟันจะมาให้ลูกค้าดูเป็นตัวชุดแต่งใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็นตัวชุดแต่ง VICTOR วี สอง นั่นเองนะครับมาเริ่มต้นจากตัวชุดหน้าก่อนเลยนะครับ ตัวนี้สีขาวครับสีขาวลูกค้าเพิ่มสีค่าสี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดบวก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเริ่มต้นจากตัวชุดหน้าก่อนเลยเป็นตัวชุดหน้า วี สอง กระจังหน้าใหม่ล่าสุดนะครับตัวกระจังหน้าก็จะให้มิติพรีเมียมหล่อแบบนี้เลยนะครับ
มาพร้อมตัวไฟสี แอล อี ดี ให้ สาม จุดด้วยครับ ถือว่าเป็นกระจังหน้าชุดหน้าที่พรีเมียมแล้วก็ระบายอากาศได้ดีมากๆเลยครับ ตอนนี้เวลาเราเปิดไฟหน้ามิติก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับได้ตัวไฟหน้า Daytime Running Light ด้วยเลยครับแล้วก็เป็น Multi Reflector นะฮะชุดกระจังหน้าเนี่ยหล่อพรีเมียมมากๆเลยครับตัว Daytime Running Light ก็จะเปิดในช่วงกลางวันนะครับแล้วก็ตัวนี้ไฟตัดหมอกด้านล่างก็จะเป็น แอล อี ดี ด้วยครับ ตัวเบ้าไฟตัดหมอกจะเป็นสีดำครับหล่อพรีเมียมมากๆเลยครับชุดหน้าสเกิร์ตด้านหน้าก็จะติดตา VICTOR ด้วยเป็นสีดำเงานะครับมันจะสลับกับตัวสีขาวของตัวสีรถกับตัว ไฟตัดหมอกสีดำเงาได้พรีเมียมเลยนะครับลงตัวมากๆเลยครับชุดหน้า VICTOR ตัวนี้นะฮะถือว่าเป็นชุดแต่งอีกตัวหนึ่งที่นิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับชุดแต่ง VICTOR วี สอง ชุดนี้นะครับ เป็นยังไงครับชุดหน้าแต่งประมาณนี้ก็หล่อแล้วครับชุดแต่ง VICTOR วี สอง ตัวนี้นะครับเป็นตัวแต่งที่ค่อนข้างจะพรีเมียมเลยครับ ไปครับมาดูต่อในส่วนของตัวด้านข้างก็จะเป็นตัวซุ้มล้อเรียบนะฮะเป็นซุ้มล้อเงาครับทำสีเหมือนกันกับตัวสเกิร์ตด้านหน้าเลยครับเป็นสีเดียวกันเลยนะฮะแล้วก็ฟันเสริมในส่วนของตัวออปชันในส่วนของตัวล้อขอบ ยี่สิบนี่เลยครับเป็นเป็นตัวล้อ Oasis นะครับยางเนี่ยยอดนิยมของเราเลยครับยางโตโยไทครับเป็น Open Country นั่นเอง สองหกห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับก็สเปคยางตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวยางที่ตอบโจทย์แล้วก็หาเปลี่ยนได้ง่ายด้วยนะครับระยะยาวก็ใช้งานได้ยาวๆได้เลยนะครับ ตัวยางก็เป็นคันที่บอกกันเลยว่าโตโยต้าก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ว่าวิ่งได้ดีนะครับ วิ่งได้ทั้งถนนเรียบถนนขรุขระถนนฝุ่นเลยนะครับส่วนตัวสกู๊ปข้างก็จะเป็นสีดำด้านผสมสีโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยกระจกข้างกระจกข้างจะเป็นสีดำเงานะครับเหมือนกันกับตัวทำสีเลยนะครับมาพร้อมตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันด้วยครับเป็นตัวไทเทเนียมพลัสตัวท็อปสี่คูณสองนะครับ ตรงด้านข้างประตูก็จะมีตัวหนังสือไทเทเนียมอะคริลิกให้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนฟันเสริมกันศาสตร์ให้กับทางลูกค้าท่านนี้ด้วยครับส่วนมิติด้านหลังล้อหลังนะครับการซุ้มล้อหลังนั้นจะแบ่งเป็นสองชิ้นนะครับแล้วก็มันจะให้ตัวได้ดีมากๆเลยนะครับเรา เอาคนนั่งได้เลยไม่ติดซุ้มล้อแน่นอนนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวสเกิร์ตด้านหลังครับสเกิร์ตด้านหลังก็จะเป็นสไตล์ของตัว VICTOR เลยนะครับ
ตีด้านข้างถึงตัวรถยาวมาถึงด้านหลังเลยนะฮะสเกิร์ตก็จะมีความเป็น VICTOR ของมันเลยนะฮะเป็นสีขาวสลับสีดำเงานะครับมาพร้อมตัวท่อหลอกสองจุดให้ด้วยนะฮะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แบบเต็มวงด้วยเลยครับตัวนี้แต่งหล่อมากเลยนะฮะ ส่วนของตัวชุด VICTOR เนี่ยหลักๆเลยฟันสรุปให้เลยก็จะมีตัวชุดหน้านะฮะ กระจังหน้า VICTOR ชุดสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะครับ แล้วก็ตัวซุ้มล้อทั้งสี่ล้อนะฮะ แต่งแค่นี้ก็หล่อแล้วนะครับเสริมยางโตโยต้าครับขอบยี่สิบเข้าไปแม็กเป็นตัว Oasis นะครับ ตัวนี้ก็รวมในโปรโมชั่นได้เลยนะฮะใครอยากได้แบบไหนฟานยินดีจัดให้เลยนะฮะ วันนี้ก็มารีวิวตัวชุดแต่งเร็วๆให้ก่อนเดี๋ยวจะมาไล่รอบคันให้อีกทีนะครับลูกค้าทุกท่านครับ
สำหรับโปรโมชั่นเจ้าคันนี้นะครับที่เห็นรีวิวมารอบคันทั้งหมดนี้ฟานตกแต่งให้ลูกค้าฟรีเลยนะครับก็ถ้าน่าสนใจอยากให้ฟานแต่งแบบไหนคอมเมนต์ไว้ได้แล้วก็หรือว่า inbox มาก่อนได้ครับหรือจะ add ไลน์มาคุยสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลย หรือจะมาพบกันที่ฟอร์ดพระประแดงยินดีบริการลูกค้าทุกท่านเลยครับ